นายเกรียงศักดิ์เครือศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนบ้านมาบกูดจังหวัดชลบุรีร่วมทำกิจกรรม CSR PEA จิตอาสาทำดีเพื่อสังคมด้วยการทาสีกำแพงรั้วและปรับปรุงสภาพแวดล้อมโดยรวมให้แก่โรงเรียนเพื่อส่งมอบภูมิทัศน์ที่สวยงามให้แก่คุณครูและนักเรียน นอกจากนี้ยังมุ่งหวังให้คณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองชลบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านบึง มีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ตามแผนการดำเนินโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และการพัฒนาทักษะเยาวชนของชาติเพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เติบโตจากต้นกล้าเล็กๆเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง มั่นคง และเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคต